สวัสดีครับ เห็นมีคนนินทาเราบอกว่าสงสัยวันนี้เทอีกแล้ว เราไม่ได้เทนะ ไลฟ์อยู่ แต่เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จไง แล้วก็เพิ่งทาสกินแคร์ด้วย สวัสดีครับทุกคน <laughs> ไงกี้ คิดถึงเหมือนกันฮะ ไม่ได้ไลฟ์เลยนะ ใช่ไหม ผมยังไม่แห้ง เฮ้อ ทุกคนออกไปไหนระวังกันด้วยนะฮะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนไวมาก สวัสดีครับพี่โซ สวัสดีครับ <laughs> พี่ชิด <laughs> อ่า อย่างที่ทุกคนรู้นะฮะ ใกล้ๆวันนี้ผมจะมีออดิชั่นใช่ไหม รอติดตามกันได้นะ วันนี้ไม่มีสินค้าอะไรมาแนะนำครับ เพราะว่าขายหมดเกลี้ยงแล้วฮะ ไม่มีอะไรเหลือให้ขายแล้วครับ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวรอผมรอแห้งเดี๋ยวเราคุยด้วยแบบเต็มที่ เราไม่ได้เป็นหวัดเราเป็นภูมิแพ้ เออ แล้วทีนี้เหมือนเราเราไปเราไปกินข้าวข้างนอกมาใช่ป่ะ แล้วทีนี้เราก็แบบ แบบเราก็เข้าใจเข้าใจ feel คนเป็นภูมิแพ้ว่าเวลามันจะจามแล้วมันจะแบบมันจะมันจะห้ามตัวเองไม่อยู่อะแล้วเราก็แบบ จามตรงนั้นเลยอะแล้วคนก็แบบหันมามองแบบ เป็นมะเนี่ย สายตาแบบเป็นมะเนี่ย เป็นมะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เราก็ก็เลยไม่อยากออกไปไหน เพราะว่าช่วงนี้เป็นภูมิแพ้หนักเพราะว่าอากาศเปลี่ยนค่อนข้างไวอะ ขอบคุณฮะ ซื้อพี่ได้เปล่า ยังไม่ติดแท็กเลยฮะ ยังไม่มี ป้ายราคากำหนด ใช่ไหมแล้วคือพอจามอย่างเงี้ย คนก็คิดว่าเราแบบ ต้องแบบไม่สบายแน่ๆเลย ไอคนนี้มันต้องแบบเป็นผู้เสี่ยงติดเชื้อแน่เลยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่อยากออกไปไหนเท่าไหร่ ยินกลับบ้านไหมเหรอ น่าน่าจะใกล้ๆกลับแล้วแหละ น่าจะแล้วแหละ เห็นบอกอยู่ว่าจะกลับบ้านไม่รู้แฮะ น่า เออ คือคือเราเช็ดผมแรงไปปะบางทีอ่ะคือแบบเราเราติดนิสัยเราต้องเช็ดผมอย่างเงี้ยเพราะเรากลัวมันไม่แห้งอ่ะ นึกภาพออกฮะ เนี่ยแล้วเราจะคุยกับทุกคนไปเราก็จะซืดน้ำมูกไปเพราะว่า ภูมิแพ้ เออ เซ็งมาก <laughs> ทำไมอ่ะเห็นเมื่อเช้าก็ยิงปืนอยู่ไม่ใช่เหรอพี่วอปั่นหัวอะไรเหรอ เมื่อเช้าเห็นไปยิงปืนอยู่นี่ เห็นบอกว่างานอดิเรกใหม่อะไรอย่างนี้เหรอ ใช่อาอากาศเปลี่ยนไวมันมันไม่ถูกกับคนเป็นภูมิแพ้มากๆเลยครับ กินข้าวแล้วครับผม อยากเป่าผมให้เหรอ ผมไม่ชอบเป่าผมอะเพราะว่า เป่าผมแล้วแบบว่า บางทีแบบ ไม่รู้ว่าผมชอบปล่อยให้มันแห้งเองมากกว่าผมมันจะไม่ฟูอะพอเป่าแล้วมันผมมันจะฟูใช่ปะล่ะ มันก็ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ชอบให้ผมตัวเองฟูฟูเท่าไหร่ อันนั้นหนึ่งโหด รีวิวสกินแคร์หน่อยเหรอครับ ผมใช้อยู่ไม่กี่ตัวเองนะใช้อยู่แค่แบบ เนี่ยที่เห็นข้างหลังเนี่ยมี ไบโอเดิร์มเป็นน้ำตบครับแล้วก็มีอันนี้รันโคมครับเป็น ทาใต้ตาแล้วก็มีของคิวส์ครับ มีแค่นี้เอง รับสมัครคนเป่าผมไหมครับ คิดแพงไหมครับค่าเป่าผมเนี่ย เอาพี่ไอซ์สวัสดีครับ อ๋อ ยินถึงพี่วอเหรอ ถึงอะไรอ่ะ คือ ใช่ครับบางทีเออถ้าเกิดเราเป็นคนที่ปล่อยให้แห้งใช่ป่ะ เราก็ต้องมีวิธีโดยการที่แบบ ไม่ทำให้มันชื้นนะเราก็ต้องแบบ เช็ดหรือว่าแบบ ให้มันโดนลมนิดๆหน่อยๆอืม มันก็จะไม่ชื้นครับ ฟรีเหรอ เป่าผมฟรีไม่คิดตังค์เหรอ เฮ้ย ทำไมเนี่ยทำไมช่วงนี้มันคนดูเยอะจังเลยอะเราตกใจเลยเนี่ย ไม่ได้เห็นเลขสามพันมานานแล้วเนี่ย สงสัยไม่ได้ไลฟ์นานใช่ไหม คิดถึงไงเลย ฮ่าคนดูเยอะอย่างนี้ต้องไม่ save ไลฟ์นะฮะตาม ตามสถิติแล้วต้องไม่ save พี่ไม่ไปยิงปืนกับพี่ยินหรอไม่ยิงครับ เด็กๆก็ยิงบ่อยแล้วฮะ ตรงไหน ขอลองเลย ให้ยินเป่าให้เหรอ โอ้ย ยากยาก ปีใหม่ไปไหนมาบ้างหรอไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน เพราะว่าเราก็กลัวโควิดไง อืมเพราะว่าแบบ บ้านเราก็ อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างเสี่ยง <laughs> ไม่ใช่ค่อนข้างเสี่ยงอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเลยดีกว่าก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยอยากออกไปไหนเท่าไหร่คือไปเต็มที่เราก็ไปแค่บ้านเพื่อนเราแค่นั้นนะ โกนหนวดทำไมเหรอ เออไม่คือเออเราเราเราจะบอกว่าเออที่เราไปทวีตบอกว่าเออวันนี้จะไลฟ์แบบไม่โกนหนวดใช่ป่ะ คือเราอาบน้ำอยู่ดีๆเราก็แบบเราก็ลืมตัวไปเราก็อาบน้ำสระผมใช่ป่ะ เราก็ลืมตัวว่าเออจะไม่โกนหนวดนี่หว่า ก็กลายเป็นว่าเราหยิบครีมโกนหนวดบีบไปแล้วก็ฟืดแล้วก็กืดไปแล้วเรียบร้อยพอกืดไปทีนึงเราก็แบบ อ้าว บอกว่าจะไม่โกนนี่หว่า แต่โกนเฉย เปล่าครับยังไม่ได้เล่นครับแค่ได้ออดิชั่นเฉยๆนะซีรีส์ฟ้าลั่นรักอะ แค่ได้ได้ออดิชั่นเฉยๆวันที่เก้าเนี่ยครับแต่แต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหนนะ บอกไว้ก่อน เผื่อมีใครอยากไปหา ใช่ไหมดีไหม บอกดีไหมว่าไปที่ไหนหรือว่าไม่บอกดี เพราะว่าทุกคนก็ต้อง save ตัวเอง โควิด คือจริงๆแล้วก็ ดีเหมือนกันนะที่แบบว่า งานรับปริญญาของผมมันเลื่อนอะ เพราะว่างานรับปริญญาของผมมันคือวันที่เก้ามกราใช่ป่ะซึ่งถ้ามันไม่เลื่อนอ่ะมันก็จะตรงกับวันที่ต้องไปออดิชั่น ขอให้ได้ขอให้โดนผมต้องเล่นเป็นตัวไหนดีอะ ผมต้องเล่นเป็นใครดีอะ <coughs> ผมแห้งหรือยังแห้งแล้วครับแห้งแล้วนะ แห้งแล้วแหละ เล่นเป็นมาเฟียเหรอ ต้องตัวร้ายเหรอคือหน้าผมดูเป็นตัวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันมีตัวร้ายด้วยเหรอเรื่องนั้นอะ เป็นพระเอกไม่ได้เหรอ อยากเป็นพระเอกบ้างอะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เออใช่ผมยาวแล้วเสยแล้วนะครับ เฮ้ย มัน เล่นเป็นมาเฟียฮ่องกง ตายละ เรื่องไหนเนี่ย ฮะ ตัวร้ายหล่อทุกเรื่องแล้วพระเอกไม่หล่อเหรอครับ แล้วตัวละครอื่นไม่หล่อเหรอครับ คนมันจะหล่อเล่นบทไหนมันก็ต้องหล่อแหละ ใช่ปะ หยินล่างสอง ก็เป็นพี่น้องกันนะครับ ไม่ให้เหมือนกันได้ยังไง เอาละครับมันเริ่มมันเริ่มอ่าน อ่านอ่านไม่ทันอีกแล้วเริ่มแบบคนเมนเยอะเยอะ อะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่นายเอกครับเพราะผม ผมไม่ใช่สายที่แบบนุ่มนวลอะ นุ่มนวลไม่เป็น โอเคไหม อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่นายเอก จริงๆนะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่นายเอก อยากได้นายเอก เออฆาตกรก็เหมาะอยู่นะถ้าถ้าได้เล่นก็เป็นบทที่อยากลองเล่นดูเหมือนกันนะ เออแบบฆาตกรโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยแบบ น่าจะสนุกอะ เพราะว่าแบบ แทงเลือดสาดอะ ไม่ก็แบบทำอะไรที่แบบโรคจิตโรคจิตอะไรเงี้ยแบบ ที่แบบคนปกติเขาไม่ทำกันนะคือมันมันก็น่าเล่นดูเหมือนกันนะ อืมใช่ถ้าบทแนวโรคจิตก็น่าเล่นนะแต่เอาง่ายๆนะทุกคนอย่าเพิ่งไปคิดอะไรกันเยอะขอให้ ออดิชั่นผ่านก่อนนะ โอเคไหม ไปปะ ทำไมต้องเป็นนายเอกอะ ฮะ ในเรื่องมันมีไหมไม่น่ามีนะ เออ เออไม่น่ามีนะ เป็นตัวร้ายเหรอ ตัวร้ายเป็นตัวร้ายก็ไม่ค่อยได้มีบทอะดิ อยากมีบทเยอะๆอะ ทุกคนจะได้เห็นเยอะๆไงทุกคนจะได้เห็นหน้าเราบ่อยๆไง ดีปะ โจรปล้นใจเหรอ่ะ เคยเล่นแล้วนี่มุกเนี่ย คือเราอ่านคอน <laughs> เราอ่านไม่ทันแล้วอะทุกคนแบบอ่านไม่ทันจริงๆอะวันนี้เยอะมากอะ เหรอ หน้าเราหวานเหรอ ก็หวานนะแต่แบบว่า โอ้ย ทำไมเนี่ยทุกคน ไม่เอานายเอกได้ปะ เป็นเพื่อนพระเอกยังดีกว่าเลย จริงๆนะ ดูพี่เฉยตอนขับรถเพลินมากเลยครับ อะไรวะ อ๋อไอบอล เอาอีกแล้วนะดูดูตอนขับรถอีกแล้วนะ สวัสดีครับทุกคน เฮ้ย ใช่ไหม เราต้องเป็นฝ่ายที่แบบกระทำเท่านั้นนะ ฮะ แล้วทำไม ทำไมน้องน้องเป็นพระเอกเราต้องเป็นนายเอกอะ มันเข้ากันตรงไหนอะ ไม่ได้ บทมันจะเป็นแบบ เขา บทมันจะเป็นพระเอกมันก็ต้องเป็นพระเอกทั้งบ้านเลย ใช่ป่ะ ค้างเหรอ ฮัลโหล ตายแล้ว อ่ะเราเรารอให้เน็ตมัน comeback ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน หายยังถ้าหายแล้วบอกเราด้วย เราจะได้พูดต่อ เนี่ยทำไมวะทุกคน เราจะโกรธแล้วนะ ทำไมเราต้องเป็นนายเอกวะ ฮะ ตอบสิ ตอบสิ เราจะโกรธแล้วนะ แคสเป็นบทอะไรยังยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้รายละเอียดเลย ว่าจะได้ แคสเป็นใครหรือจะได้เล่นเป็นใครยังยังยังไม่รู้เลย ถ้ารู้แล้วจะมาบอกนะ หน้าเราหวานตรงไหนวะฮะ หน้าเราออกจะแบด ถ้าใครยังพิมพ์คำว่านายเอกมาอีกนะ เราจะไม่คุยด้วยแล้วเราจะจบไลฟ์ทันทีเลยโอเคปะ <laughs> เออใช่ใช่ใช่เนี่ยพิมพ์มาพิมพ์กันมาพิมพ์กันมาเรื่อยๆเลยพระเอกเท่านั้นพระเอกเท่านั้น ใครบอกเราตัวเล็ก ฮะ ไม่เคยเจอเราอะดิบอกเราตัวเล็กอะ หืม ไม่ใช่แล้วใครบอกเราตัวเล็กเนี่ยไม่ใช่แล้ว อันอันนี้จริงๆนะถ้าถ้าถ้าคิดว่าเราตัวเล็กเนี่ยไม่ใช่แล้ว ทรงเราไม่ได้ตะเล็กตะน้อยเหมือนที่คนอื่นเขาคิดนะ นะคนคนที่เคยเจอเราก็จะรู้ ว่าเราไม่ได้ตะเล็กตะน้อย ไหนไหนใครพูดซิไหนไหนใครตรงนี้มีใครเคยเห็นเราจริง มีใครเคยเจอเราบ้าง ยืนยันกับคนที่ไม่เคยเจอเราสิว่า เราตัวเล็กตัวน้อยหรือเปล่า <laughs> เหมือนเดจาวูเหรอ เดจาวูอะไรอ่ะ เอาพี่ปาสวัสดีครับ เห็นปะเนี่ย เนี่ยมีคนพูดออกมาแล้ว ตัวจริงผมไม่ตะเล็กเนี่ยตัวจริงผมดูแบดมากเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงฮะ คือเวลาเห็นผมเลยเนี่ยก็จะคิดว่าผมตะเล็กตะน้อย ดูแบบอุ้ยหน้าหวานมุ้งมิ้ง แต่จริงๆไม่ใช่ฮะองค์ประกอบโดยรวมมัน ไม่ใช่ไง ผมตัวใหญ่กว่ายินอีกนะ ยินกับเราใครน้ำหนักเยอะกว่ากันใช่ปะเราดิ โครงเราใหญ่กว่าแบบช่วงช่วงตัว เราใหญ่กว่า ยินมันจะหุ่นมันลีนๆหน่อยไงหุ่นแบบ เนื้อไม่เยอะ แบบโครงยินไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เฮ้ย มันแสงอะไรเนี่ย เออ เฮ้ย แสงอะไรมัน มันมันเป็นอะไรเนี่ยอุ้ยอ้าว ทุกคนเห็นหน้าเราชัดไหม ไอ้เต้าหน้าหวาน เฮ้ย ตายแล้วทุกคน เอาเอาเอา อะไรเล่นอะไรก็เล่นแล้วเอาทีเนี้ย นายเอกก็นายเอกพระเอกก็พระเอกเพื่อนพระเอกก็เพื่อนพระเอกก้อนหินก็ก้อนหินวะต้นไม้ก็ต้นไม้วะ มีใจสูงเท่าไหร่ล่ะครับร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้าครับร้อยเจ็ดสิบแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับประมาณเนี้ย ลูกพระเอกหน้า หน้าหมวยนะมันหยินหรือเปล่า ฮะ เฮ้ย ทำไมมันแสงอะไรเนี่ย ตอนแรกมันก็แบบมืดๆอยู่เลย แสงอะไรเนี่ยออกไป มาทุกคนเรามา คุยกันแบบว่าเดี๋ยวผมบังแดดให้นะทุกคนจะได้ไม่แสบตาโอเคปะ โอเคปะ แสบตากันไหมทุกคนเดี๋ยวผมผมบังแดดให้โอเคไหม อ่ะ มันมันแสงมันมันมันเข้ามาเยอะเกินไปผมก็เลยเข้ามาใกล้ๆแล้วผมก็จะบังแดดได้ทุกคนโอเคปะ กำลังจะทักมาพี่ พี่ยินมาไลฟ์ไอจีพี่ใจได้ไงเฮ้ย หน้าเหมือนกันตรงไหนล่ะ ฮะ อ่ะผมบังแดดให้ละ โอเคไหม มีใครมาเล่นอะไรอย่างงี้ไหมเนี่ยบังแดดในการไลฟ์เนี่ยฮะ เออมันมันช่วยไหมเนี่ยทุกคน มา บังแดดให้ละ มันสว่างเกินน่ะ ดูดิ เฮ้ย เอออ้าว ผมบังแดดละ อ่ะ ดีขึ้นไหม อ่ะบังแดดให้นะทุกคน มาผมเอาผ้าบังแดดให้นะ